สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับกับกัปตันเมธกำแพงเพชรนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ช่อง MM Cactus Channel นะครับ วันนี้เราจะมา นำด่างนะครับที่อนุบาลไว้ในถุงนะครับ เอาออกมาจากถุงนะครับ มีเยอะนะครับ หลายพอตเลยนะครับ ตอนนี้กำลังแกะอีกถุงหนึ่งนะครับ นี่นะครับ กำลังโตกันเลยนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าระบบ อบนะครับ อบให้แบบโตไวนะครับ ก็คือเราไม่ต้องรดน้ำนะครับ เอาไว้ในถุงเนาะเนี่ยในถุงอย่างนี้นะครับ เนี่ย แล้วก็ทิ้งไว้นะครับในร่มนะครับร่มที่แบบมีแสงแดดมีแสงแต่ไม่ใช่แสงแดดนะครับ เอาไว้ในร่มที่มีเขาเรียกว่ามีแสงแต่ไม่ใช่แสงแดดเขาก็จะเจริญเติบโตนะครับ ตัวนี้นะครับที่ให้ดูนะครับจะเป็นยิมโนทีเร็กนะครับตระกูลไดโนเสาร์จะเป็น ตัวที่สวยสีสวยเนาะอันนี้พิเศษสวยๆเลยนะครับ นี่ มีหลายตัวนะครับทำมานะครับ นี่อันนี้จะเป็น ยิมโนน่าจะเป็นลูก Pink Diamond นะครับ อันนี้
ชมพู
ตัวชมพูเลยนะครับแบบ
ชมพูจ๋ากับพอนี้
นี่นะครับ ลูก Pink Diamond ของเรานะครับ ได้เยอะอยู่นะครับ ก็แกะหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือ มันมีตะไคร่มากินเราเลยรีบเอาออกนะครับ เนื่องจากแถวๆนี้จะโดนแดดส่อง ถ้าแดดส่องเข้ามานะครับ แดดส่องเข้ามาตามที่เราวางไว้อย่างนี้นะครับ เขาก็จะเกิดตะไคร่ขึ้นแบบนี้นะครับ แบบนี้ ถ้าร้ายแรงก็คือจะทำให้ตายเหลือแค่ 5-6 ต้นประมาณนี้ ถ้าร้ายแรงส่วนใหญ่ สังเกตดูดีๆก็ไม่ค่อยมีอะไรที่ตายเยอะขนาดนั้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือรอดนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับ แล้วก็ดูนะครับ ดู บรรยากาศด้วยนะครับ แล้วก็ดูแกะพอตถุงด่างนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านใด สนใจยังไง <laughs> ก็คอมเมนต์นะครับ <laughs> คอมเมนต์ อยากสอบถามอะไร คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวมาตอบนะครับ วันนี้ก็ไปแล้วครับ ขอบคุณทุกท่าน ที่มารับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย